สิ้นสุดการรอคอย กอล์ฟไมค์ประกาศจัดคอนเสิร์ตรียูเนียนในรอบ สิบสาม ปี อีกหนึ่งตำนานศิลปินดูโอยุค สองพัน ชื่อดังที่ใครๆต่างก็คิดถึงสำหรับ กอล์ฟพิชยะ กับ ไมค์ พิรัตน์คู่พี่น้องสุดฮอตตำนานแห่งผมรากไทรแม้จะแยกย้ายกันไปตามฝันในเส้นทางของตัว แต่ทั้งคู่ยังคอย support กันและกัน ไม่ว่าใครต้องเผชิญกับสถานการณ์อะไร ก็มักเห็นพี่น้องคู่นี้กอดคอเคียงข้างกันเสมอ เป็นพี่น้องที่รักมากๆอีกคู่ก็ว่าได้ อย่างที่ทราบกันว่าแฟนๆต่างตั้งตารอการกลับมารวมตัวกันอีกครั้ง อยากให้ทั้งคู่จัดคอนเสิร์ตใหญ่เหมือน กับศิลปินท่านอื่นบ้าง ล่าสุดคู่พี่น้องสุดฮอตได้ประกาศข่าวดีให้แฟนๆได้ตื่นเต้นกัน โดยทั้งคู่กำลังจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ในเดือนธันวาคมนี้ ซึ่งเป็นรียูเนียนคู่หูดูโอ โดยกอล์ฟพิชยะ ได้โพสต์คลิปลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมระบุแคปชั่นว่า The wait is finally over. Stay tuned for more soon เครื่องหมายสี่เหลี่ยมกอล์ฟไมค์ First Reunion Concert เครื่องหมายสี่เหลี่ยม G O L F M I K E เครื่องหมายสี่เหลี่ยมตำนานผมรากไทร ส่วนทางไมค์ก็ได้โพสต์โปสเตอร์คอนเสิร์ตลงอินสตาแกรมส่วนตัวเช่นเดียวกัน พร้อมข้อความว่า ยอมแล้วนะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมกอล์ฟไมค์ First Reunion Concert เครื่องหมายสี่เหลี่ยม G O L F M I K E เครื่องหมายสี่เหลี่ยมตำนานผมรากไทร